รายการค้าวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม บันทึกปรับปรุงรายการตอนสิ้นงวดและปิดบัญชี หนึ่ง สั่งคำนวณค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์ เมื่อเราเข้ามาที่หน้าโปรแกรมนะคะ ให้เราคลิกที่ระบบสินทรัพย์และค่าเสื่อมราคาค่ะ จากนั้น ให้ดับเบิลคลิกที่สั่งคำนวณค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์นะคะ เราจะคำนวณค่าเสื่อมตั้งแต่เดือน ศูนย์หนึ่งทับสองห้าห้าแปด ถึง ศูนย์หนึ่งทับสองห้าห้าแปด ค่ะ กดโอเคได้เลยค่ะ สั่งคำนวณไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราจะมาเช็คดูกันนะคะ ให้เรา เราจะตรวจสอบดูว่าระบบลงบัญชีอัตโนมัติหรือยังนะคะ ให้เราเข้าไปที่บัญชีแยกประเภทนะคะ คลิกไปที่ Workflow ค่ะ จากนั้นให้คลิกที่ลงรายวัน Voucher นะคะ เลือกสมุดรายวันทั่วไป จี เจ นะคะ กดโอเคได้เลยค่ะ ระบบลงบัญชีในระบบอัตโนมัตินะคะ กดแก้ไขเพื่อดูที่ระบบบันทึกไว้นะคะ กด เอฟ สอง ค่ะ เราก็จะได้ค่าเสื่อมราคานะคะ เครื่องตกแต่ง เดบิต เดบิต ค่าเสื่อมราคาเครื่องตกแต่ง แปดร้อยสี่สิบเก้าจุดสามสอง สตางค์ และเครดิตค่าเสื่อมสะสมเครื่องตกแต่ง แปดร้อยสี่สิบเก้าจุดสามสอง สตางค์ค่ะ จากนั้นให้เรากด Escape ออกได้เลยค่ะ กด Yes ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ